กลับมาอีกครั้งครับกับสวนบ้านยายครับผม วันนี้เนี่ยผมจะ พามา แอบดู เสียงนกดังมาก วันนี้จะพามาแอบดูจุดที่เป็น ชำต้นไม้ทดลองของผมนะครับก็คือทดลองชำต้นไม้นั่นเองนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้เชียงใหม่หนาวมากประมาณ 17 องศา <laughs> นี่ครับอยู่ตรงนี้ครับผมจุดทดลองนี่อยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดทดลองสำหรับการชำต้นไม้ของผมเลยนะครับเดี๋ยวจะหยิบให้ดูทีละอันนะครับ ว่าเป็นอะไรบ้าง คือช่วงประมาณเดือนที่แล้วนะครับ ก็เราก็ได้ทดลองชำต้น โป๊ยเซียนพอดี เพราะว่าเนื่องจากว่าเราจะตัดแต่งกิ่งมัน แล้วมันก็มีกิ่งเหลือเยอะมากนะครับ มันก็เลยได้เนี่ยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นต้นดอกสีชมพู ชำมาประมาณ 2 เดือนแล้วครับ มันก็แตกกันมากมาย อันนี้โป๊ยเซียนแคระนะครับ ดอกสีขาว นี่ครับ นี่ดอกสีขาว เราชำไว้ในแก้วครับ เนื่องจากว่าพอชำไว้ในแก้วเนี่ย เรารู้สึกว่าเรามองเห็นรากมัน ถ้าเกิดมันออกมาอะไรเงี้ย เดี๋ยวนะ โชว์สักต้นสิ มีรากออกมา วันก่อนเห็นมีต้นหนึ่ง มีรากออกนะครับ มันก็จะมีรากออกมาให้เราเห็นได้ว่า รากออกมาแล้ว นี่อย่างนี้เป็นต้น นี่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  รากออกมาแล้วอย่างเงี้ยนะครับ ก็แสดงว่ามันพร้อมที่จะ อีกสักพักมันก็พร้อมที่จะเปลี่ยนไปอยู่กระถางอื่นๆได้แล้ว นะครับ อันนี้เนี่ยเป็นโป๊ยเซียนแคระดอกสีขาวนะครับ แตกใบใหม่และชำมาประมาณ 2 เดือน นี่นี่นี่นะโชว์ให้ดู ดอกมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะออกขาวๆเหลืองๆหน่อยนึง นะครับโป๊ยเซียนแคระ ส่วนตรงนี้เนี่ย เนื่องจากว่าจำไม่ได้นะครับ ว่ามันเป็นดอกสีแดงหรือดอกสี two-tone นะครับ ถ้าเป็นดอกสี two-tone นี่ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ตอนนี้รอดแล้วแน่นอน ดอกสี two-tone นี่ ดอกสี two-tone ก็คือข้างในเป็นสีขาวแล้วก็ข้างนอกเป็นสีชมพูครับต้นเซียนแคระต้นนี้ใบแหลมๆ ก็ สวยสวยมาก พันธุ์นี้สวยมาก สีนี้หายากด้วยครับ ก็ไม่ค่อยเห็นที่ไหนนะครับ ป้าให้มา ซึ่งตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่า ในทั้งหมดอันนี้เป็นสีอะไร เพราะว่า น่าจะเป็น two-tone หมดเลยนะครับ ในกระถางนี้ อันนี้ นี่ แล้วก็อันนี้เนี่ยนะครับ ที่มันหายไปเนี่ยก็คือเพราะว่าพอชำเสร็จแล้วมันไม่รอดใช่ไหมครับ พอมันไม่รอดเราก็ถอนทิ้ง ถอนทิ้ง ถอนทิ้ง แล้วก็เหลือไว้เฉพาะผู้ที่รอดนะครับ ก็จะเห็นว่าเหลือค่อนข้างเยอะในกระถางนี้ กระถางนี้เหลือไม่เยอะ น่าจะเป็น two-tone นะครับ เพราะว่า เริ่มออกสีมาแล้ว นะครับ สีมาเป็น two-tone แน่เลยนะครับ ก็จะได้ two-tone มาอยู่ประมาณ 3 กระถาง นี่นะครับ นี่แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีสีชมพูใบใหญ่นะครับ แล้วก็นี่ที่จะบอกว่าภูมิใจที่สุดคือ3กระถางนี้มันเป็นเศษกิ่งเล็กมากแล้ว ซึ่งเราไม่แน่ใจเลยว่ามันจะรอดหรือเปล่า เราก็มาชำๆผมก็มาชำปักเอาไว้3กระถางนะครับมันก็รอดขึ้นมาเฉยเลยครับ2อันก็น่าจะรอดแล้วทั้งหมดเนี่ยใช้เวลาประมาณเกินเดือนแหละ นะครับนี่ต้นนี้ก็น่าจะรอดแล้วเนี่ยดูซิออกดอกแล้ว มีดอกออกมาเลยนะครับ ส่วนพวกนี้เนี่ยกิ่งใหญ่เนี่ยนี่เป็นดอกสีแดงนะครับ เราก็ เอามาชำทั้งกิ่งที่มันงอเลยเพราะว่าเนื่องจากว่าเราตัดทิ้งนะครับก็เลยชำทั้งงอเลยส่วนในกระถางนี้นี่ในกล่องนี้เลยทั้งกล่องเลย ถ้าจำไม่ผิดนะจะเป็นดอกสีแดงเล็กๆดอกสีแดงสดเล็กๆนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่หัวใจเสียนอันนู้นส่วนกอใหญ่ตรงเนี้ยจะเป็นสีขาวส่วนทางเนี้ยจะเป็นสีแดงนะครับ ก็ชำเอาไว้เล็กๆเล็กๆเนี่ยรอดหมดแล้วถ้าอย่างเงี้ยนะครับ ถ้ากิ่งไม่รอดอ่ะมันจะโดนดึงทิ้งไปหมดแล้วช่วงตรงที่มันโล่งๆเนี่ยหายไปเนี่ยคือโดนดึงทิ้งไปหมดแล้วแน่นอนนะครับ ส่วนอันนี้คือ โป๊ยเซียนไร้หนามครับโป๊ยเซียนไร้หนามเนี่ยมีอยู่2จุดที่ชำคือจุดตรงนี้ชำรวมใส่กระถางรวมๆไว้เลยนะครับแล้วก็ยังมีจุดที่เป็นชำแยกเดี่ยวใส่กระถางแก้วกาแฟไว้อีกเหมือนกัน นะครับ นอกจากนี้ยังมีพวกนี้ <laughs> อันนี้เนี่ยแม่ก็ไม่ได้แนะนำให้ทำเท่าไหร่เราก็ทำเล่นครับเพราะว่ามัน ก็ตัดทิ้งนะ <laughs> ของตัดทิ้งเลยก็เลยเอามาลองชำเล่นดูครับก็เป็นพวก เขาเรียกอะไรล่ะงาช้างประมาณนั้นมั้งครับว่านงาช้างใหญ่ๆเนี่ยก็ตัดทิ้งเราก็เลยเราเอามาชำนะครับ แล้วตรงนี้ก็คือโปรเจกต์ที่พยายามปลุกปั้นอยู่นะครับก็คือ ต้นมะลิ <laughs> มะลิน้อยของผม3กระถางอยากจะปลูกมะลิให้มันกลายเป็นกระถางให้มันเป็นกระถางเล็กๆอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็นทรงพุ่มโตๆแต่ว่าเต็มๆแล้วก็ออกดอกนะครับอยากจะทำให้มันทันก่อนเดือนสิงหาไม่รู้ว่าจะทันไหมตรงนี้อีกก็มีอีก2กระถางเพราะว่าเราตัดแต่งกิ่งมันแล้วกิ่งมันก็เหลือๆแล้วก็มาทำดู นะครับอันนี้เป็นงานทดลองครับทดลองยังไม่ได้แบบ commercial เท่าไหร่แต่ถ้าได้ commercial ก็ดีครับก็จะว่าจะขายได้ก็ขายแต่ก็คงรออีกประมาณสัก2เดือนเพราะว่าผมอะชอบขายต้นไม้ที่มันแข็งแรงแล้วจะไม่ชอบขายต้นไม้ที่แบบว่ามันยังอ่อนแออยู่ ส่วนชั้นบนสุดนี่ของใหม่ล่าสุดพญาไร้ใบนะครับ มีความ ไม่รอด <laughs> หลายกระถางมากหายไปนะครับคือมันไม่รอดแล้วนะครับเราก็ ถอนทิ้งไปนะครับพอมันไม่รอดแล้วก็ยังมีที่ผู้เหลือรอดมีชีวิตรอดนะครับ มีชีวิตรอดอยู่ตรงโน้นพญาไร้ใบ นะครับ ก็ รอสักเดือนหนึ่งครับเดี๋ยวรอมันสักเดือนหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยเอามันไปตากแดดตรงนี้เนี่ยมันจะไม่โดนแดดมันจะโดนแดดเช้าๆเอียงๆมานิดนึง นะครับแอบดูหน่อยสิคุยกับต้นไม้ทุกวัน ส่วนดินเพาะเนี่ยนะครับดินเพาะชำง่ายมากเลยครับทรายผสมกับ เขาเรียกอะไรนะขุยมะพร้าวครับทรายผสมกับขุยมะพร้าวธรรมดาเลยครับง่ายๆสำหรับใครที่อยากจะชำอะไรนะครับผมไม่ได้ใช้ขี้เถ้านะครับเพราะว่าขี้เถ้าอ่ะมันหายากเดี๋ยวนี้ใช้ทรายนะครับเนี่ยทรายจะเห็นว่าส่วนใหญ่มันเป็นทรายแล้วก็มีขุยมะพร้าวผสมเท่านั้นเอง นะครับ ขุยมะพร้าวเนี่ยอย่าลืมแช่น้ำก่อนใช้ด้วยนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่ามันจะมีสารอะไรบางอย่างอยู่แทนนินหรืออะไรนี่แหละนะครับพอแช่น้ำไปมันก็จะออกไปกับน้ำแล้วเราก็ตักมันขึ้นมาใช้ นะครับ นี่หลังจากนี้เนี่ยน่าจะได้ต้นโป๊ยเซียนเล็กๆแค่อีกเยอะเลยแล้วเดี๋ยวผมจะทำโปรเจกต์ต่อไปก็คือเอามันรวมกันอยู่ในกระถางเดียวกันเช่นในกระถางมีทั้งดอกสีขาวดอกสีแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนตรงนู้นนี่ตรงนู้นก็เป็นอันใหม่เพิ่งอันนี้เพิ่ง ตัดชำล่าสุดก็คือ ดอก ทูโทนครับนี่ให้ดูใกล้ๆดอก two-tone มันจะเป็นอย่างนี้ นี่ดอกสี two-tone เราเรียกดอก two-tone ครับผม ตรงนี้ชำใหม่ล่าสุดเลยน่าจะเพิ่งสัปดาห์เดียวทิ้งใบกันหมดเลยครับผมวันแรก ตากแดด วันแรกชำช้าไปหน่อยโดนแดด <laughs> เลยทิ้งใบหมดเลยไม่รู้ว่าจะรอดกี่สักกี่ต้นแต่ตรงนี้เนี่ยน่าจะรอดหมดแหละต้นนี้ก็สวยเชียว เดี๋ยวพอถึงเวลาเดี๋ยวเราก็จับแยกกระถางครับพอมันเริ่มแข็งแรงมีรากมีอะไรเงี้ย เราก็จะจับแยกเป็นกระถางละต้นสองต้นอะไรเงี้ยนะครับเพื่อให้มันดู ไม่แน่นเกินไป การใช้ถ้วยเนี่ยก็ดีอย่างเงี้ยแหละครับก็คือเดี๋ยวพอมันเริ่มโตใช่ไหมครับถ้วยมันก็ยังไม่พัง เราก็จะเอาถ้วยเนี่ย ไปชำต้นใหม่ได้อีกนะครับมันใช้ได้ประมาณ 3 4 5 รอบเลยครับนะครับมันทนทานมากเลยก่อนที่มันจะย่อยสลายซึ่งไม่เหมือนการใช้ถุงดำนะครับใช้ถุงดำเนี่ยมันก็จะแบบ นะ ทุกครั้งใช้เสร็จมันก็จะขาดอย่างรวดเร็วหรือเราใช้กระป๋องนี่เลยนี่ นะครับประหยัดนะครับ ประหยัดมากครับ เอาละครับ พาชมทัวร์ห้องทดลองห้องที่1ผ่านไปแล้วนะครับนี่ครับนี่ อีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับต้น โป๊ยเซียนไร้หนามที่ชำเอาไว้นะครับ ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราไปชำไว้ ก็รอดเกือบหมดเลยไม่ใช่รอดเกือบรอดหมดเลยสิที่อยู่ในแก้ว นะครับที่อยู่ในถ้วยในถังอ่ะมีบางต้นไม่รอดแต่เนี่ยในแก้วรอดหมดเลยครับผม สวยงามมากครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าจะพาไปชม ห้องทดลองห้องอื่นๆใครยังไม่ได้กด Subscribe ก็กด Subscribe ด้วยนะครับใครยังไม่ได้กด ไลค์ก็กดไลค์ให้ด้วยกด ไลค์กด Subscribe แล้วก็ถ้าใครชอบใจ แชร์ต่อให้เพื่อนดูด้วยก็ดีครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ